ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง ACR Topic วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับหนึ่งใน SUV แบบ 3 แถวที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของปีนี้ นั่นก็คือ 2026 Ford Explorer หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่กว้างขวาง สะดวกสบายพร้อมเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ครบครัน คันนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด แล้วมันคือ SUV 3 แถวที่ดีที่สุดในปี 2026 จริงหรือไม่ ไปดูกันเลยครับ Explorer รุ่นใหม่นี้มีการปรับดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ไฟหน้าเลดที่เพรียวบางและเส้นสายบนตัวถังที่ชัดเจนขึ้น ทำให้รถดูแข็งแรงแต่ก็หรูหรามากขึ้นเมื่ออยู่บนท้องถนน ด้านขุมพลังฟอร์ดยังคงเสนอเครื่องยนต์หลายตัวเลือก รุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.3 ลิตร EcoBoost Turbo 4 สูบให้กำลัง 300 แรงม้า หากคุณต้องการพละกำลังมากขึ้นก็มีรุ่น 3.0 ลิตร V6 Turbo คู่ที่ให้แรงม้าสูงสุดถึง 400 ตัวในรุ่น ST และแน่นอนว่ามีรุ่นไฮบริดสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดเชื้อเพลิงแต่ยังคงความแรง ห้องโดยสารยังคงความอเนกประสงค์แบบ SUV 3 แถวอย่างแท้จริงรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 คนแถวที่ 2 สามารถเลือกเป็นแบบเบาะแยกกัปตันซีทได้ ซึ่งช่วยให้การเข้าถึงแถวที่ 3 สะดวกมากขึ้น ที่น่าสนใจคือเบาะแถวที่ 3 ยังใช้งานได้จริงแม้สำหรับผู้ใหญ่ วัสดุภายในถูกอัปเกรดอย่างเห็นได้ชัด พื้นผิวสัมผัสนุ่มขึ้นลายเย็บดูประณีตและดีไซน์โดยรวมดูหรูหราขึ้นหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 13.2 นิ้วที่ใช้ระบบ Sync 4 ใหม่ตอบสนองรวดเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและยังมีหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วอีกด้วย ในเรื่องความปลอดภัยฟอร์ดจัดเต็มเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคันรุ่นสูงขึ้นยังมี Cruise Control แบบแปรผันและระบบช่วยจอดซึ่งเหมาะกับการใช้งานในเมือง พื้นที่เก็บสัมภาระก็ไม่แพ้ใครด้านท้ายรถมีความจุ 18.2 ลูกบาศก์ฟุต และหากพับเบาะแถว 2 และ 3 จะได้พื้นที่รวมถึง 87 ลูกบาศก์ฟุตรองรับทั้งของใช้ครอบครัวหรือสัมภาระไปเที่ยวได้สบายแถมยังลากจูงได้สูงสุดถึง 5,600 ปอนด์เหมาะทั้งขับเที่ยวและลากเรือหรือเทรลเลอร์ เรื่องการขับขี่ก็ทำได้ดีเยี่ยม Explorer ให้ความรู้สึกนุ่มนวลเวลาวิ่งทางไกล และมีความมั่นคงเวลาขึ้นโค้งพวงมาลัยตอบสนองดีรุ่น ST ที่มีช่วงล่างแน่นขึ้นจะให้feel แบบสปอร์ตสำหรับคนที่ชอบขับรถสนุก แล้วคำถามคือ 2026 Ford Explorer คือ SUV 3 แถวที่ดีที่สุดในปีนี้หรือไม่ ถ้าคุณมองหาความกว้างขวางพลังเทคโนโลยีและความสามารถในการลากจูง มันตอบโจทย์ทั้งหมดอาจไม่ใช่ SUV ที่หรูที่สุดแต่เป็นหนึ่งในรถที่ครบเครื่องที่สุด มีรุ่นย่อยให้เลือกหลากหลายตั้งแต่แบบประหยัดครอบครัวไปจนถึงสปอร์ตสุดพลัง ขอบคุณที่รับชมช่อง ACR Topic อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อติดตามรีวิวรถใหม่ๆเร็วๆนี้แล้วคุณล่ะ จะเลือก Ford Explorer หรือจะไปกับ Toyota Highlander หรือ Kia Telluride คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ